สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอ๋พาพี่พ่อน้องมากินลาบสไบนางพี่น้องจ้าแบบเผ็ดๆวันนี้มาแบบฉายเดียวนะพี่น้องเด้อว่าจะอะไรอย่างห่างยามคือเก่าพี่น้องจ้า วันนี้ของข้าวพี่น้องสไบนางข้าว <laughs> ข้าวกับข้าวแน่พี่น้องจ้าลองข้อได้น้ำเอามาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กินเตดังทนเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เขาก็พี่น้องจ๋าจะคำ ห้องท้อง กินเขาจะคำสองคำห้องท้องพี่น้องจ๋าน้องน่ะก็จะไปกินได้ดอกให้เบิ่งบัดเนี่ย <laughs> มาพี่น้องมา โอ้ยแซ่บๆน้ำกันพี่น้องจ๋ามา เตดังทวน แซ่บ สะอึก น้ำรองพี่น้องจ๋าสะอึกเลย กินเขาไม่ได้แขนเนี่ยมันพี่น้องจ๋ามันแขน มาแสบต่อแบบนี้อีกจะค้ำพี่น้องจ๋า วันนี้ไม่ยากับบ่ได้มาน้ำพี่น้องจ๋า ไม่ยาไปแย่ไข่มดแดงจ้ะ แอบไปแย่ไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> ไม่ยาข่อยเขาปลาวันนี้ก็เลยบ่ได้มาน้ำจ้ะวันนี้ก็เลยฉายเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าจะได้กับแซ่บๆก็เก่านะพี่น้องเนาะ <laughs> มาจ้ะมา กินให้ครบกินให้เบิดพี่น้อง เดี๋ยวพักจะเสียใจ <laughs> แซ่บนำกัน หอมข้าวคั่วพี่น้องจ๋าข้าวคั่วคั่วเอง เวลาใส่พวกลาบพวกหยังที่มันหอมจ้ะ แต่ซื้อมาบ่ค่อยหอมพี่น้องจ๋ามันคือแบบมันเหม็นอับ แต่ถ้าเรามาตำเองเฮ็ดเองนี่มันหอมจ้ะเวลาใส่พวกสิ หอมแซ่บดี <laughs> คำใหญ่ๆเลย เนี่ยสะใจ อันนี้ก็จะก็สิว่าซาโอต่ำกว่านี้สิว่าล่ะน้ำมันตรงเลงไหล <laughs> อันนี้ลาบแล้วพี่น้องเด้อมาแค่ไหนเวลาไปสดจ้ะ <laughs> นี่ก็จะก็สิว่าซาโอต่ำกว่านี้สิว่าล่ะน้ำมันตรงเลงไหล <laughs> อันนี้ลาบแล้วพี่น้องเด้อมาแค่ไหนเวลาไปสดจ้ะ จุบ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ปวดโพ คือหำลิง จักแมนบ่แมนไปเนาะ ผักติดแขวอยู่นะ ผักติดแขวคุเรคุเรข้างนอกเลย มันยอมออกทำได้เพิ่น ผักก็จะแม่นบ่งามพี่น้องเอ้ย ถ้ามันย้อมลงพี่น้องจ๋าไม่ได้เคลียร์แต่คือไม่ยุ่งเชิงอยู่แบบนี้ <laughs> แต่สิบาสาโอจะก็เฮ็ดขึ้นหนาลิงแต่สิบา <laughs> อืม กูเรียกแขกอ่ะ ออกแน่นอนบัดเนี่ย อ่ะมื้อนี้โซกับพาพี่พ่อน้องมาแซ่บพี่น้องจ๋าลาบสไบนางเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> อ่ะถ้ามาคลิปนี้ใจลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามในสาวโอในเด้อจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ